สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic สำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามนะคะสถานการณ์ราคาของ Luna ค่ะเนื่องจากช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนนะคะวันนี้ก็มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามข่าวสารอื่นๆกันค่ะและก็นะคะการวิเคราะห์ราคาของ Luna Classic รวมถึงนะคะความคืบหน้าของการ repeg นั่นเองก็มีการเคลื่อนไหวของ dev ค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ของนะการ repeg มันเป็นไปได้หรือไม่ที่จะตึงราคา ยู เอส ที ซี ไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะและช่วยลดอุปทานลดนะปริมาณนะคะ supply ของ Luna Classic ในอนาคตมันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้ากันค่ะเพราะข้อเสนอ repeg ผ่านไปแล้วนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องไปดูกระบวนการต่อไปของพวกเขาค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะเป็นข้อเสนอพึ่งผ่านไปล่าสุดค่ะ repeg ชุดใหม่นั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปดูข่าวของ repeg นะคะเรามาดูข่าวการวิเคราะห์ราคานี้ก่อนค่ะข่าวนี้เป็นเรื่องของนะวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคค่ะโมเมนตัมขาขึ้นของลูน่าแข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางความผันผวนที่เพิ่มขึ้นนะคะเรามาดูการวิเคราะห์ก่อนเลยค่ะ ลูน่าเห็นราคาเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในในช่วงขาขึ้นระยะสั้นนะคะมันจะเป็นไปได้หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องมาดูค่ะการทำลายอุปทานทางจิตวิทยานะคะมันจะสามารถพุ่งขึ้นไปอยู่ที่นะคะศูนย์ สามตัวนะคะตามด้วยหนึ่งเหมือนเดิมได้หรือไม่เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าลูน่ามีศูนย์ สี่ตัวมันจะกลับไปที่นะคะหนึ่ง ศูนย์ได้หรือไม่ลดศูนย์ไปนั่นเองนะคะเรามาดูนะคะสิ่งที่เขาใช้เทคนิคมาประกอบนะคะก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี บ่งชี้ว่ากระแสน้ำกำลังเข้าข้างผู้ซื้อลูน่าหรือไม่นะคะนับตั้งแต่เริ่มการซื้อขายตลาดกระทิงลูน่านะเป็นการย้อนนะคะเพื่อนตลาดกระทิงลูน่าประสบความสำเร็จในการพุ่งขึ้นจากจากราคาระดับต่ำสุดระหว่างนะคะตอนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าลูน่าล่วงไป ศูนย์ สี่ ตัวตามด้วยประมาณ แปด สาม เจ็ด สี่ ดอลลาร์ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมานะคะระดับสูงสุดตามข่าวนี้นะคะอยู่ที่ข่าวนี้ช่วงประมาณ เก้า ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตอนนี้มีที่นะตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ สี่ ตัว เก้าเจ็ดหนึ่งสาม ค่ะ แม้ว่ากระทิงจะล้มเหลวในการทำลายศูนย์สูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ลูน่าก็ยังมีแรงเข้ามาซื้อมาเก็บกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ราคานะพูดง่ายคือแรงซื้อแรงขายนะคะ ก็เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งสอง เมื่อวานนี้ดิฉันทำข่าวนะคะ ช่วงที่ทำนะคะ แรงซื้อพุ่งมาถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ นั่นก็คือ มีคนเข้าไปเก็บช่วงที่ลูน่าดาวลงนั่นเองพักตัวนะคะ ก็คือมีการเทขายนั่นเองก็มีคนเข้าไปเก็บนะคะ ดูจากชุมชนของลูน่าเก็บกันทีเป็นหลักร้อยล้านลูน่านะคะ และก็มาดูกระดานเทรดของไทยเราก็เก็บกันหนักเช่นเดียวกันค่ะ เก็บกันทีเป็นร้อยๆนะคะ พูดง่ายก็คือถ้าประวานก็เก็บเป็นหลักร้อย เป็นหลักร้อยล้านเหรียญนะ ถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อยๆ ก็มีทั้งหลักแสนหลักหมื่น และรวมถึงหลักล้านค่ะ อย่างดิฉันเองก็เก็บเป็นหลักแสนค่ะ ไม่ได้ซื้อเป็นหลักล้านค่ะ รวมๆแล้วเป็นหลักแสนเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูค่ะ หากโมเมนตัมขาขึ้นทะลุระดับสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ เก้าเจ็ดหนึ่งสาม อุปสงค์ทางจิตวิทยานะคะ อาจจะพุ่งไปที่ หนึ่ง ก็คือลดศูนย์ไปหนึ่งตัวได้นั่นเอง ก็จะเป็นก้าวต่อไปที่ต้องติดตาม การทะลุระดับนี้อาจดึงดูดผู้ซื้อเพิ่มเติมและผลักดันลูน่าให้สูงขึ้นอีกครั้งนะ ข้อเสียหากหมีเข้าควบคุมผลักดันราคาให้ต่ำกว่าระดับนะคะ ก็อาจจะล่วงไปที่จุดเดิมหรือต่ำกว่านั้นได้นะคะ และเขาก็มีการวิเคราะห์แนวรับสำคัญ ต่อไปนะคะ เพื่อนเป็นแนวรับตัวนี้ค่ะ หากหลุดแล้วอาจจะหลุดยาวเลยนะคะ นั่นก็คือแนวรับอยู่ที่ ศูนย์ สี่ ตัว แปด ค่ะ แปด นะ แปด ถ้วนนั่นเองนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มันล่วงไปที่แนวรับ ศูนย์ สี่ ตัว แปด สาม เจ็ด สี่ นะคะ ฉะนั้นจับตาดูว่ามันจะล่วงไปต่ำกว่านั้นอีกไหมนะคะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาของลูน่าและการปริมาณการซื้อขายนะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดศูนย์ห้า และนะคิดเป็นนะคะ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับในช่วงกระทิงโดยแตะที่นะคะ พูดง่ายก็คือเม็ดเงินใน อ่า Market Cap ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ นะ ห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์นั่นเองนะคะ และวอลลุ่มการซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ และในเชิงเทคนิคกราฟลูน่านะคะ อ่า เขาก็พูดถึงตัวบ่งชี้ยังเป็นเชิงบวกอยู่ ก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่ ก็นะ แม้จะ ดันราคาขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาในเชิงเทคนิคยังบอกว่ายังมี ผู้ซื้อหรือแรงซื้อกำลังเข้ามาควบคุมตลาดอยู่ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ตลาดกระทิงระยะสั้นกำลังเข้าไปเก็บนะ เก็บเหรียญลูน่าคลาสสิกอยู่ดูจากกราฟเราจะเห็นนะคะว่ามันพุ่งขึ้นนั่นเองดูทั้ง นะ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ นะคะ มันก็พุ่งขึ้นและก็ย่อลงมานะคะ นี่ก็คือ อ่า ตลาดกระทิงชั่วคราวนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อนะคะ ความสัมพันธ์เขาพูดถึง อ่า แรงขายกับแรง ซื้อนะคะ แรงไหนมันมามากกว่ากัน ปรากฏว่าแรงซื้อดึงดูดมากกว่านะคะ โมเลโมเมนตัมขาขึ้นของลูน่ากำลังเพิ่มขึ้นอย่างแรงกล้า และอาจทำลายอุปสงค์ทางจิตวิทยาได้ และอาจจะพุ่งลดศูนย์ไปหนึ่งตัวได้นะ และดึงดูดผู้ซื้อให้มากขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่เขาสรุปออกมานะคะ หากกระทิงนะ อาจจะเกิดกระทิงระยะสั้นนั่นเอง นี่ก็คือข่าวแรกค่ะ เรามาดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงเวลาของอเมริกาค่ะ ก็ปรากฏว่า หุ้นก็พุ่งนะ แต่ หุ้นหุ้นในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็นะคะ กลุ่มของ Nexus นะคะ คือกลุ่มของอ่าเทคโนโลยีก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะ ส่วนนะคะ ดาวโจนส์ค่ะ ไม่ได้พุ่งเลยค่ะ ยังแดงอยู่เลยค่ะนะ ขึ้นก็พยายามไต่ขึ้นค่ะ แต่ก็ถูกนะ แรงเทขายเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะ ลูน่าคลาสสิก เรามาดูราคาลูน่าคลาสสิกค่ะ ตอนนี้ก็ดาวลงลบไปอยู่ที่ สี่สิบสอง ค่ะ วันนี้นะ ตลาดมีการทุบลงไปด้วยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ละ การประกาศตัวเลขออกออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็นะคะ มันสูงกว่าคาดนั่นเองนะคะ ก็มีการทุบลงมานะคะ วันนี้ดิฉันก็ไม่ได้เอาข้อมูลตัวเลขมาให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟังนะคะ นะ ตอนนี้ค่ะ ก็มีการทุบลงมานะคะ อ่าขออภัยเมื่อช่วงกลางวันของอเมริกาค่ะ ก็มีการทุบลงมาค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดเดิมที่มันเคยดาวลงก่อนหน้านั้นนะคะ มันลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ยังไม่ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่านะคะ และก็ดันขึ้นไปที่ เก้าร้อย นะ เก้าร้อย กว่านะคะ ราคาณตอนนี้ค่ะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด นะคะ นี่ก็คือ Luna Classic ค่ะ เราไปดูต่อค่ะ เราไปดูนะคะ อารมณ์นักลงทุนสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้อารมณ์อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสอง เราจะเห็นว่า บิตคอยน์ ยังไม่ทะลุนะ วันนี้ บิตคอยน์ ช่วงตอนเช้าค่ะ ก็ดันราคาขึ้นไปที่ สอง อ่า สองหมื่นแปดพัน ค่ะ ก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขนั่นเองนะ ก็มีการดันราคาขึ้นไปค่ะ และก็ทุบนะคะ วันนี้ดิฉันเองก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยนะคะ ไม่ได้ติดตามแต่เห็นมีการทุบลงมานะคะ ช่วงประมาณบ่ายโมงค่ะ แต่ก็ไม่ได้เห็นตัวเลขที่มีการประกาศ ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเพื่อน แต่เห็นตลาดมันมีการทุบตัวค่ะ ดิฉันวันนี้ก็ติดภารกิจไม่ได้ดู อ่าพอร์ตเลยและก็ไม่ได้ดูข่าวอะไรมากนะคะนะฉะนั้นวันนี้เห็นอย่างเดียวคือมันมีการทุบลงมาค่ะและก็ค่อยๆดีดขึ้นไปเล็กน้อยนะคะก็ยังคงอยู่ในกรอบนะคะสรุปก็คือราคาวันนี้ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบเรามาดูข่าวการอัปเกรดอัปเดตค่ะอัปเดตในเรื่องของ Repeg ค่ะ ยู เอส ที ซี นั่นเองนะคะ dev ผู้ที่นำเสนอค่ะเขาก็มานะคะมาอัปเดตให้ว่าตอนนี้ค่ะ นะเขาได้ส่งข้อมูลคำถามต่างๆที่นะคะกระดานเทรดจะสอบถามเขานั่นเองและก็ส่งเอกสารอะไรไปหมดแล้วนะคะไปที่กระดานเทรดต่างๆสิบกว่าประมาณสิบนะกระดานเทรดเรียบร้อยแล้วและก็รอการประชุมสนทนาเพื่อพูดคุยหารือกันค่ะเพราะมันมีประเด็นคำถามจากนะคะ ซี อี เอ ซี อี เอ็กซ์ หรือนะ Exchange นั่นเองหรือกระดานเทรดก็ก็สอบถามเข้ามานั่นเองนะคะฉะนั้นตอนนี้เขาก็อยู่ระหว่างเตรียมตัวนัดประชุมและก็พูดคุยกันค่ะก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีปัญหาหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปค่ะและนี่เขาก็แบ่งปันอีกเงินสำรองสำหรับเราค่ะบางครั้งเรา นะก็ เครียดวิตกกังวลว่าแผนการ repeg เนี่ยเราจะมีเงินสำรองหรือไม่เราจะมีเงินค้ำประกันสำหรับการ repeg หรือไม่ dev เขาก็ทวิตค่ะเขาบอกว่าเงินสำรองเรามีมากพอที่จะค้ำประกันเต็ม จำนวน ยู เอส ที ซี เป็นนะก็คือสองเซนนั่นเองนะคะนี่ก็คือการ อัปเดตนะคะเรามาดูส่วนท่านนี้ค่ะท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะเขาก็พูดถึงนะเรามาดูนะด้วยความก้าวหน้าของการพัฒนาบล็อกเชนและ repeg ที่เป็นไปได้ของ ยู เอส ที ซี ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับความชัดเจนจากนะคะกระเป๋าเงินของเรานั่นเองก็คือนะสถานีกระเป๋าเงินว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับ ยู เอส ที ซี นะคะในนะ นี่ก็คือแอป Terra From Lab นั่นเอง แอล เอฟ จี นะคะ แอล เอฟ จี ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะคะแกรนนะคะ The Luna นะอ่า The อ่าเป็น เป็นเกี่ยวกับอะไรดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนนะในสิ่ง ในสิ่งนี้นะคะที่เขาพูดถึงนะคะสำรองเนื่องจากขณะนี้น่าจะเป็นของนะ Terraform Labs หรือไม่เป็นทีมงานของ Terraform Labs หรือไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนเนื่องจากขณะนี้ชุมชนกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหา Terraform Labs จึงถือครองเปอร์เซ็นต์จำนวนมากของการจัดหา ยู เอส ที ซี ซึ่งอาจขัดขวางความพยายามในการตึงใหม่นะคะพูดง่ายๆตอนนี้ค่ะปัญหาใหญ่ก็คือนะคะมีคนถือครอง ยู เอส ที ซี ที่จำนวนมากก็คือ Terraform Labs นะคะถือว่าถือเยอะมากค่ะนี่ก็คือประเด็นปัญหาค่ะที่ดิฉันเคยติดตามเมื่อปีที่แล้วนะคะที่เคยมีการประชุมการคุยก่อนกันของเดฟต่างๆในช่วงที่ยังคงเป็นทีมเดียวกันอยู่ใน นามของ Terraform Labs นั่นเอง ตอนนั้นเขาก็มีการพูดคุยและความกังวลนะคะว่า Terraform Labs มีเหรียญ ยู เอส ที ซี เยอะที่สุดค่ะ นะเชื่อว่าน่าจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งพอมีเยอะอาจจะมีปัญหาในการขับเคลื่อนโปรเจกต์หรือไม่หากเขาไม่เห็นด้วยนะคะ หรือนะคะเขาขัดขวางหรือไม่ให้นะมีประเด็นการแก้ไขปัญหาเพื่อจะอัพ เพื่อที่จะ repeg นะคะอาจจะมีปัญหาตามมาในประเด็นนี้หรือไม่ตรงนี้ต้องจับตาดูนะคะฉะนั้นท่านนี้บอกว่าเขาอาจจะขัดขวางในการตึงใหม่ได้นะคะ Luna Community ต้องการคำตอบเหล่านี้เพื่อช่วยให้เรามีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นเกี่ยวกับวิธีดำเนินการต่อไปหากเป็นไปได้เราจะไม่ปฏิเสธการบริจาค เงินสำรองของนะคะ พูดง่าย ยู เอฟ จี ก็คือ Terra Grant หรือเปล่ามูลนิธิของ Terra Grant นะคะ เพื่อช่วยเหลือในความพยายามเหล่านี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งนะ Terra Grant น่าจะเป็นมูลนิธินะเพื่อนถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะต้องขออภัยดิฉันเองมักก็มักจะจำไม่ได้นะคะในเรื่องของ โครงการหรือทีมงานของ Luna Classic เท่าไหร่ค่ะเพราะมันก็มีหลายระบบหลายทีมบางทีก็ลืมนะคะต้องขออภัยนะคะ แอล เอฟ ที นะคะใครรู้บ้างก็แบ่งปันแต่ดิฉันคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นมูลนิธิหรือไม่นะคะ ลูน่านะ ลูน่า อ่า Foundation นะคะ Grant นะคะถ้าอ่านผิดประการใดต้องขออภัยนะคะน่าจะเป็นมูลนิธิหรือไม่นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นข้อกังวลของนักลงทุนที่สอบถามเขานั่นเองว่าจะมีเงินเพียงพอในการไป repeg หรือไม่บวกกับก็กังวลว่า คนที่ถือเหรียญเยอะที่สุดมันเป็นนะ กลุ่มของ Terraform Labs ค่ะหากเราตึงไป พวกเขาไม่เทขายเหรอนะประมาณนั้นนะมันจะมีผลกระทบหรือไม่นะถ้าตึงไปแล้วเนี่ยโอ้โหเขามีปริมาณเหรียญเยอะและกำลังถูกฟ้องคดีอยู่เขาไม่ทุ่มเอาเหรียญมาทุ่มขายเลยเหรอไม่ดิ่งเหรออะไรประมาณนี้นะดิฉันคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ก็ลองคิดดูเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนี้ตอบว่านะคะเป็นข้อกังวลของนักลงทุนเรามาดูต่อค่ะท่านนี้บอกว่าลูน่านี่คือโพสต์ต่อต้านการโกงของคุณในวันนี้เช้านี้ ยู เอส ที ซี อยู่ในอันดับที่หนึ่งของราคาที่เพิ่มขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมายังไม่พออีกหรือดังนั้นเดาว่าใครคือ สาม อันดับแรกนะคะระบบนิเวศของลูน่ากำลังพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอีกครั้งนักลงทุนค่ะจับตามองนะในเรื่องของราคานั่นเองปรากฏว่าตอนนี้นะคะราคาของ ยู เอส ที ซี ค่ะไปติดท็อปอันดับต้นๆนั่นเองนะคะก็น่าจะมีนะแรงขายนะคะติดท็อปเนี่ยมันเป็นแรงขายหรือไม่เพราะตอนนี้หนึ่งเซนค่ะ ราคามัน down ลงนั่นเองนะคะ เราไปดูต่อค่ะ ท่านนี้ก็มีการพูดถึงโปรโตคอนกระจกค่ะ ลูน่าชุมชนฉันต้องการแจ้งให้คุณทราบว่าฉันได้เพิ่มวางแผนนะคะ ฉันเพิ่งเริ่มวางแผนเริ่มต้นสำหรับความคิดที่เริ่มในการกู้คืนนะคะ เอ็ม ไอ อาร์ ค่ะนะก็คือโปรโตคอลนะซึ่งช่วยให้ผู้คนในระบบนิเวศของเราซื้อขายนะคะหุ้นและคริปโตอื่นๆได้พูดง่ายๆซื้อขายคริปโตนั่นเองในโปรเจกต์หรือเหรียญอื่นๆได้นะคะคือส่วนใหญ่คนที่ทวิตใน ใน Twitter นะคะส่วนใหญ่ก็เท่าที่ดิฉันสังเกตนะคะในการซื้อก็ดีในการเป็น node ก็ดีนะคะรวมถึงเป็นผู้มีอิทธิพลต่างๆส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนักลงทุนอยู่ด้วยและก็เป็นผู้มีอิทธิพลและก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องบล็อกเชนนะคะสังเกตนะคะและส่วนใหญ่ก็บางทีก็เป็น dev เคยทำงานร่วมกันคิดค้นคว้าช่วยกันฟื้นฟู Luna Classic ค่ะนั่นก็คือ Luna Classic น่าจะเป็นแหล่งรวม dev หรือไม่แหล่งแหล่งรวมนะคะแหล่งรวมผู้เชี่ยวชาญเรื่องบล็อกเชนหรือไม่นะคะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพราะดิฉันก็มักจะไปติดตามและอ่านแทบจะทุกคนค่ะที่มีการโพสต์เรื่อง Luna Classic นะคะรวมถึงคนไทยเราด้วยค่ะถ้าโพสต์ดิฉันก็อ่านหมดค่ะฉะนั้นค่ะสิ่งหนึ่งดิฉันก็คาดการณ์ว่าส่วนใหญ่จะมีความรู้เรื่องบล็อกเชนนะคะมีความรู้ในเรื่องของ Cosmos มีความรู้ในเรื่องของ dev การพัฒนาระบบนั่นเองนะคะ นั้นนี่ก็ถือว่าข้อดีค่ะมันมาช่วยกันสำรวจค่ะช่วยป้องกันความเสียหายได้นั่นเองนะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้เขาพูดถึง Luna Classic ค่ะขณะนี้อยู่ในช่องทาง นะจากมากไปน้อยค่ะและทดสอบนะคะตอนนี้ค่ะเป็นการเขาพูดถึงเชิงเทคนิคนะคะเป็นการทดสอบ โซนอุปสงค์ค่ะรายสัปดาห์นะคะพูดถึงราคาเชิงเทคนิคนั่นเองเพราะวันนี้ค่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูน่าดาวลงไปและก็มีแรงซื้อเกิดขึ้นนะคะนะและก็ดันราคาพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะฉะนั้นค่ะลูน่าจะทะลุแนวต้านสำคัญไป สู่หนึ่งศูนย์ลดศูนย์ หนึ่งตัวได้หรือไม่ตรงนี้ต้องจับตาดูต่อไปค่ะเพราะวันนี้ก็พยายามที่จะไต่ขึ้นไปเพื่อลดศูนย์นะคะเพื่อนนี่ก็คือในเชิงเทคนิคที่ชุมชนแบ่งปันนะคะว่าเนี่ยลูน่ากำลังที่จะสตรองแข็งแรงกำลังจะพุ่งขึ้นนะคะกำลังจะพุ่งขึ้นมันจะไปได้หรือไม่นะคะก็ต้องดูต่อไปค่ะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะค่ะนะอย่างท่านนี้ก็พูดเช่นเดียวกันเรื่อง ยู เอส ที ซี ค่ะคุณรู้หรือไม่เขตนวกรรมหมายถึงอะไรใน Binance ค่ะเพื่อนๆมีความรู้เรื่องเขตนวกรรมนะคะที่มันแปลว่าภาษาไทยนะคะว่านวกรรมนะคะนะอ่า innovation นะคะ soon นะคะอ่า หมายถึงอะไรนะ ถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยนะคะ แต่ภาษาไทยมันหมายถึงเขตนวกรรมนั่นเอง เขตควบคุมนะคะ เขตควบคุมดูแลความปลอดภัยนั่นเอง เพื่อนๆรู้หรือไม่หมายถึงอะไรลองแบ่งปันใต้คลิปนี้นะคะ และเราสังเกตหรือไม่ว่าลูน่าค่ะ ยู เอส ที ซี นะคะ สองเหรียญนี้ค่ะ ไม่ได้อยู่ในเขตนั้นเลยค่ะ อดีตค่ะ เหรียญมินทุกเหรียญค่ะ เข้าสู่กระดานเทรดก็อยู่หมดค่ะ นะ รวมถึงชิบะค่ะ ชิบะอดีตก็อยู่หมดค่ะ ชิบะเพิ่งจะออกจากนวกรรมค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเพิ่งจะออกค่ะ แต่ตอนนี้ลูน่าเราไม่ได้อยู่เลยค่ะ ไม่เคยอยู่เลยค่ะ นะ เข้ามาแล้ว แต่ช่วงที่ลีดใหม่ๆ ช่วงของการสร้างใหม่ก็อาจจะอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่นะคะเพื่อน ฉะนั้นก็ลองดูว่าเรามีศักยภาพ เรามีของดีอยู่หรือไม่ เราเป็นบล็อกเชนมีคุณภาพหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูค่ะ ลูน่าไม่ได้อยู่ในเขตที่ควบคุม นั่นหมายความว่าอะไรนะคะ ลูน่าปลอดภัยหรือไม่ ลูน่าเป็นเหรียญที่น่าลงทุนหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ เรามาปิดข่าวสุดท้ายกันค่ะ ข่าวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ราคานะคะ ราคา Luna Classic พุ่งสูงขึ้นก่อนอัปเกรดเป็นลูน่านะคะ พูดง่ายก็คือก่อนอัปเกรดเทียบเท่า Luna สองจุดศูนย์ ก็คือเทียบเท่ากับ ลูน่าเวอร์ชัน เวอร์ชันสองของดันนะ ของโดคอนนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะว่าข่าวเขียนอย่างไรนะคะนะต้องขออภัยเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ในขณะที่ส่วนใหญ่ของตลาดคริปโตกำลังดิ้นรนกับการลดลงหรือการซื้อขายที่ดีที่สุดแต่เทระ Terra Classic ค่ะได้ได้รับการบันทึกเพิ่มขึ้นซึ่งสอดคล้องกับความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นของการอัปเกรดครั้งใหญ่ซึ่งจะช่วยให้โทเค็นมีความเท่าเทียม กันกับ Luna เวอร์ชันสองนะคะก็คือ Luna สองจุดศูนย์ นั่นเองนะอันที่จริงกลุ่มนักลงทุนหลักของ Terra Classic แอล หนึ่ง นะคะ Joy นะ Trust นะ อ่า Force Force ได้อัปเกรดเครือข่ายทดสอบของนะคะ Terra Label นะ Layer สอง เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ ด้วย Cosmos เอส ดี เค เวอร์ชันสอง เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ห้า โดยมีจุดประสงค์เพื่อปรับปรุงฟังก์ชันการทำงานและสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านของการอัปเกรด นะ Mainnet นะ Terra Classic ตามที่แบ่งปันโดยนักพัฒนานอกเวลาของทีมนะคะเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะนั่นก็คือท่านนี้ค่ะก็เป็น ทีมงานของนะทีม แอล หนึ่ง ที่ทำงานในเรื่องของอัปเกรดบล็อกเชนอยู่นั่นเองก็มีการ แบ่งปันนะคะว่า กระเป๋าเงินกำลังจะมีการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะคะของกระเป๋าเงิน Label Station นั่นเองเป็น Cosmos เอส ดี เค เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะดิฉันเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้กระเป๋าเงินนี้นะคะรอมันอัปเกรดให้เสร็จก่อนนะคะตอนแรกว่าจะเข้าไปใช้ค่ะตอนนี้ก็ยังค่ะเดี๋ยวรอเก็บ ลูน่าเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยค่ะรอว่าลูน่าจะ down อีกไหมนะคะถ้าไม่ down ก็หมดโอกาสเลยเนี่ยนะตอนนี้ก็รอดูนะคะว่าอาทิตย์นี้มันยังมีการประกาศตัวเลข ทางเศรษฐกิจอีกหลายตัวค่ะดิฉันก็รอดูว่าลูน่าจะ down ลงอีกไหมนะคะแล้วก็จะเก็บนั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่ down ลงก็อาจจะเก็บเพิ่มนะคะ นะก็ดูอีกทีนะคะหรืออาจจะไม่ได้เก็บค่ะเพราะเก็บไปแล้วค่ะนะเก็บไปตั้งสี่ไม้ค่ะเพื่อนนะบอกก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะคะก็เก็บ ลูน่าไปแล้วนั่นเองก็ต้องมีวินัยในการลงทุนนะคะถ้าเราไม่มีวินัยไม่ได้ค่ะนะอ่าก็รอดูค่ะถ้าจะเก็บเพิ่มคือมันต้องดาวลงต่ำกว่าราคาที่ดิฉันซื้อไว้แล้วเท่านั้นค่ะถ้าราคามันวิ่งอยู่เหนือยังไม่เก็บค่ะก็ต้องไปรอเดือนหน้าต่อไปนะคะวินัยของดิฉันนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูต่อค่ะ ไทม์ไลน์การอัปเกรดนะคะ Mainnet ค่ะไม่นานนะ หลังจากการประกาศนี้ผู้จัดการโครงการของทีมนักพัฒนาบล็อกเชนที่รู้จักกันในนามของนะคะ Luna Luna Burn Army ได้ยื่นข้อเสนอสำหรับการอัปเกรด Mainnet หลักของ Terra Classic เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ หลังจากประสบความสำเร็จในการทดสอบ ความเข้ากันได้ของ แอล สอง ตามที่แชร์ในทวิตที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาค่ะ นะหลังจากเขาเผยแพร่ไปแล้วก็มีข้อเสนอนี้ตามมานั่นเองนะคะข้อเสนอในเรื่องของการเปิดโหวตนะดิฉันเชื่อว่าโหวตข้อเสนอนี้ชุมชนก็ตื่นเต้นจับตาดูคาดการณ์ว่าราคาลูน่าอาจจะพุ่งตัวนั่นเองนะคะก็เป็นสิ่งที่ชุมชนก็คาดหวังว่าอาจจะทำให้ลูน่าค่ะพุ่ง สิบเอ็กซ์ หรือ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ ก็ได้นะคะเป็นการวิเคราะห์เป็นการกล่าวนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการพุ่งถ้าพูดถึงราคาบอกก่อนนะคะดิฉันสายกาวค่ะสายกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะกฎวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะศึกษาเรื่องนี้มานะคะและดิฉันก็มักจะชอบกล่าวนะคะฉะนั้นค่ะเป็นไปได้หรือไม่หากมีการเปิดตัวบล็อกเชนนะคะอ่ะอัปเกรดเสร็จค่ะลูน่าอาจจะพุ่งไป หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะคะหรือ สิบเอ็กซ์ นะคะ อย่างน้อย สิบเอ็กซ์ ค่ะเป็นไปได้หรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูหากมีการเปิด อ่ะเปิดตัวในเรื่องของการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อมาค่ะ จับตาดูต่อค่ะ พออัปเกรดเรียบร้อยแล้ว มีข่าวดีของดอกเตอร์คิมอีก โอ้โห มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ กาวอีกแล้วนะคะ กาวปิดท้ายด้วยการดมกาวนะคะ ฉะนั้นค่ะ ในเดือนนี้ก็จะมีสองเรื่องต้องจับตาดูคือการอัปเกรดนะคะบล็อกเชนเทียบเท่าลูน่าและก็คอสมอนค่ะ เชื่อมต่อโลกภายนอกโลกจักรวาล และก็ติดตามในเรื่องของการเปิดข้ออภิปรายของดอกเตอร์คิมค่ะ ตอนนี้ดอกเตอร์คิมเงียบหายไป อีเชื่อว่าเขาน่าจะเตรียมเขียนค่ะร่างข้อเสนอเปิดอภิปรายเรื่อง เอ ไอ ของเขาค่ะ นั่นคือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ เพราะดิฉันนักจินตนาการค่ะนะฉะนั้นค่ะเป็นไปได้ค่ะ เราคงเห็นในเดือนนี้ค่ะดรคิมค่ะ ก็คงจะเปิดอภิปรายค่ะ ในเรื่องของแผนในเรื่องของแผน เอ ไอ ของเขานะคะ เราคงได้เห็นค่ะนะนี่ก็คือข่าวค่ะ ที่ดิฉันก็นำมาแบ่งปันนะคะนะนี่ก็คือข้อมูลที่เขาแจ้งนะคะ มาอ่านข่าวนี้ต่อค่ะ ตามข้อเสนอการอัปเกรดมีกำหนดจะเริ่มใช้งานจริงในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งทีมงานจะเน้นนะจะแนะนำการอัปเกรด Cosmos เอส ดี เค วี ศูนย์จุดสี่ห้าจุดหนึ่งสาม และนะคะอ่า Tendermint นะ วี สามสี่จุดสองสี่ ซึ่งได้รับการตอบรับจากชุมชนลูน่าเนื่องจาก วี สองจุดศูนย์ นะคะ จะอนุญาตให้สร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจก็คือ DApp บน Luna Blockchain สอดคล้องกับแผนงานค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกนะคะ มี DApp ค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ ดิฉันก็ติดตามข่าวและก็นะอ่านข่าวนะคะ มี DApp รอเยอะแยะค่ะ และก็ dev ค่ะ นักพัฒนาก็บอกว่ามี DApp ที่ติดต่อไว้นะคะ รอที่จะเปิดแต่นะคะแพลตฟอร์ม DApp ต่างๆค่ะ ปฏิเสธหมดเลยค่ะ เพราะเขากลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ เขาบอกว่า Luna ยังอัปเกรดไม่เสร็จค่ะ ไม่รองรับนะระบบของพวกเขาค่ะ พวกเขาก็เลยยังไม่เปิดค่ะ ฉะนั้นค่ะ เป็นไปได้หรือไม่หากมันมีการอัปเกรดเสร็จ แพลตฟอร์มต่างๆค่ะ ที่มีมากกว่า ห้าสิบ DApp ค่ะ มันจะเข้ามาเปิดและมาใช้ในบล็อกเชน Luna ค่ะ เพราะหากมาเปิดจะเกิดอะไรขึ้น นั่นหมายความว่าบล็อกเชน Luna ได้ใช้ประโยชน์แล้วค่ะ ถ้าบล็อกเชนไหนใช้ประโยชน์ได้ ดิฉันบอกได้เลยค่ะ บล็อกเชนนั้นมีอนาคตต้องจับตาดูค่ะ นะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องดูและติดตามสำหรับนักลงทุนสายถือค่ะ เรามาดูต่อค่ะ นี่ก็คือข่าวนะคะ จบพอดีเลยค่ะ นี่ก็คือข่าวสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ โอ้โห จริงๆมันมีข่าวอื่นๆด้วยนะ แต่วันนี้เอาแค่นี้พอค่ะ ไม่อยากจะทำคลิปนานเกินนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันสำหรับข่าวในวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ค่ะ ใครมาฟังทุกคลิปไม่เคย Subscribe กด Subscribe ไว้นะคะ ดิฉันจะมีทำทุกๆวันค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ